สวัสดีครับ ก็หลังหลังจากที่เปิดรับ Request คลิปสอนในเพจนะครับ ก็รู้สึกจะได้รับความสนใจที่สุดก็จะเป็นการเขียน เอ ไอ ให้กับ bot Monster นะครับ ซึ่งประจวบเหมาะกับช่วงนี้ก็กำลังมีเกมที่ต้องเขียนไอตัว เอ ไอ พอดีเลย ก็เลยขอยกมาทำคลิปสอนด้วยละกัน ซึ่งบอทที่เราจะมาทำกันในคลิปนี้เนี่ย จะเป็นบอทที่จริงๆบอทเนี่ยเป็นอะไรที่ส่วนตัวรู้สึกว่าซับซ้อนเหมือนกัน เพราะว่ามันมีความซับซ้อนอยู่ข้างใน มันจะต้องคิดนู่นคิดนี่ทำอะไรหลายอย่างใช่ไหม แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะยกมาในส่วนของการเดินตามผู้เล่น ก็จะจะเรียกว่าเป็น เอ ไอ ที่ง่ายที่สุด มีความซับซ้อนน้อยที่สุดแล้วแหละ ซึ่งในส่วนอื่นๆเนี่ย อย่างการหาเส้นทางที่สั้นที่สุด การ การหลบหลีกสิ่งกีดขวาง การโจมตีผู้เล่นหาระยะ การมองเห็นอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะยกไปคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆไอตัวก็จะมีโค้ดหลายอันเหมือนกันที่เคยแชร์ไปแล้ว อย่างโค้ด โค้ดวิธีการมองเห็นของตัว เอ ไอ เนี่ย ก็เคยแชร์โค้ดลงในบล็อกแล้วเหมือนกัน ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ โอเค สำหรับตัว tutorial นี้เนี่ย ผมก็ได้ทำเกมขึ้นมาเกมหนึ่งซึ่งทุกอย่างระบบทุกอย่างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่อย่างเดียวก็คือระบบบอทหรือระบบ เอ ไอ นั่นเอง ผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่าหน้าตาเกมยังไง เอ่อ สำหรับเกมนี้เนี่ย ก็เป็นเกมที่จะให้ผู้เล่นนะครับ วิ่งหนีบอทเข้าไปในวงกตเขาวงกต โดยที่ผู้เล่นเนี่ยก็จะต้องหาเส้นทางที่ทำให้บอทเนี่ยสามารถไล่ตามได้ยากที่สุดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ใครที่ถ้าเกิดเราตายก่อน บอทสามารถเข้าถึงเราได้ก่อนเราก็จะแพ้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราสามารถวิ่งไปจนถึงเส้นชัยได้ก่อนเราก็จะชนะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้เนี่ย ไอตัวบอทของเราเนี่ยเรายังไม่มีสคริปต์อะไรเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะเป็นแค่ object ธรรมดาสามารถเดินไปเตะเล่นได้ โอเค เราจะมาเขียนโค้ดให้มันกันเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็สำหรับบอทนี่ผมก็ได้สร้างตัว Object ของมันมาไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ add script ให้กับมัน เราจะทำการ add component ให้มันนะครับ ให้เลือกบอททั้งหมดเลย การเลือก select ทีละหลายๆอันเนี่ย ให้ทำการกดที่ Object ที่อยู่ข้างบนสุด กด Shift ค้างไว้บนคีย์บอร์ด แล้วก็เลื่อนลงมากด Object ล่างสุดนะครับ มันจะทำการ select ลากเลือกของ Object ทั้งหมดอันนี้มาให้เลย แล้วก็กด add component ก็พิมพ์ชื่อ component ตัวใหม่ หรือ script ตัวใหม่เข้าไป ผมขอตั้งชื่อว่า bot script นะครับ เสร็จแล้วใน Inspector ก็จะขึ้นสคริปต์มาให้เรา เราก็สามารถดับเบิลคลิกเพื่อเปิดขึ้นมาใน MonoDevelop ได้เลย ก็สำหรับบอทของเรานะครับ หลักๆของมันเนี่ยก็จะเป็นการเดินไปหาผู้เล่น เพราะฉะนั้นอย่างแรกเนี่ยที่บอทของเราต้องรู้ในสคริปต์ของเราเนี่ยก็คือว่าเราจะไปเอาค่าตำแหน่งของผู้เล่นมาจากตรงไหนนะครับ ก็สร้าง reference transform ขึ้นมาอันหนึ่ง ตั้งชื่อว่า target แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็จะใน Unity เราก็จะลากตัว Object ของผู้เล่นใส่ในนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวแปรที่เก็บค่าความเร็วในการเดินของ monster หรือว่า bot ครับ ผมให้ความเร็วเริ่มต้นเป็น ห้า สำหรับเกมนี้เนี่ยวิธีการที่จะทำให้บอทเคลื่อนที่เนี่ยเราจะใช้ระบบ Rigid Body นะครับ ซึ่งเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยอย่างอื่นอ่ะมันเป็น Rigid Body หมดเลย ก็เลยขอใช้ Rigid Body ให้มันสัมพันธ์กันละกัน แล้วก็สำหรับ Rigid Body เนี่ยผมจะใช้คำใช้การ assign ค่า velocity เข้าไปนะค่าความเร็ว ซึ่งการ assign ค่านี้ก็จำเป็นจะต้องมี vector three ตัวหนึ่งที่เอาไว้บอกค่าถึงทิศทางที่จะเดินนะครับ เราก็จะต้องมี vector three สองอันที่เป็น vector three สำหรับกำหนด ไม่ใช่กำหนด เป็น vector three สำหรับเก็บค่าตำแหน่งของผู้เล่นแล้วก็บอทนะครับ อันแรกก็จะเป็นของผู้เล่น target position เท่ากับ target dot position ต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งของบอทตั้งชื่อว่า bot position เท่ากับ transform dot position นะครับ พอได้ตำแหน่ง สอง อันแล้วเนี่ย อันสุดท้ายจะเป็น vector three ที่เก็บค่าทิศทางนะครับ โดยเทียบจาก vector three สอง อันแรก เทียบจากตำแหน่งของผู้เล่นแล้วก็ตำแหน่งของบอท โดยเอาตำแหน่งของผู้เล่นลบด้วยตำแหน่งของบอทนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นทิศทางในรูป vector three เสร็จแล้วขอเพิ่มนิดนึงว่า สำหรับเกมนี้เนี่ยไม่อยากจะให้ monster เนี่ยมันเดินขึ้นเดินลงได้ คืออยากให้มันเดินอยู่ติดกับพื้นนะครับ เผื่อว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราเทียบเทียบตำแหน่งระหว่างผู้เล่นกับ bot แล้วเนี่ย บางครั้งผู้เล่นแล้วมีการกระโดดหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้ว direction มันเกิดการเบนขึ้น แต่เราไม่ต้องการให้มันให้ bot มันบินตามไป แล้วก็ทำการ set direction y ให้เป็นศูนย์นะครับ พอเราได้ direction เรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ assign ค่า direction ตัวเนี้ยลงไปใน rigid body velocity แต่ว่าสำหรับ Unity เวอร์ชันห้า นะครับ เขาจะบังคับให้เรา reference ไอตัว rigid body ก่อน เพราะว่าการการใช้แบบเก่าเนี่ย การแบบพิมพ์ไปตรงๆว่า rigid body velocity ไปเลยเนี่ย มันจะเป็นการทำให้เปลืองทรัพยากรนะครับ ทำให้ ซี พี ยู ทำงานหนัก นี้เราก็จะต้องมา reference ไอตัว rigid body นี้ก่อน เพื่อบอกว่าไอ้ rigid body ตัวเนี้ย เราหมายถึง rigid body ของใคร ใน start แล้วก็เซตค่า reference ตัวนี้ไปว่า rigid body เท่ากับ game object get component rigid body ก็กลับมาที่อัปเดต แล้วก็จะเซตค่า rigid velocity เท่ากับ direction dot normalize คูณด้วย speed เอ่อสำหรับตัว direction dot normalize เนี่ย มันมีไว้เพื่อว่าแก้ปัญหาเวลาที่บางครั้งเนี่ย เวลาที่เรามี bot หลาย ๆ ตัว แล้ว bot แต่ละตัวมันระยะ คือเราหา direction มาจากการเทียบตำแหน่งระหว่างผู้เล่นกับ bot ใช่ไหมครับ แล้ว bot แต่ละตัวอยู่คนละที่กัน ระยะห่างก็เลยไม่เท่ากัน สมมติว่ามันจะมี bot ตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ ๆ กับอีก bot ตัวหนึ่งที่อยู่ไกลโคตรๆอย่างเงี้ย ไอ้ค่า vector three direction ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันจะยาวไม่เท่ากัน สมมุติถ้าเกิดเรา assign ค่า direction ลงไปใน velocity ตรงๆ เนี่ย มันจะทำให้ความเร็วในการเดินของ bot แต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ การที่ใส่ dot normalize เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ไอ้เวกเตอร์ตัวเนี้ยถูกแปลงค่าจนเหลือความยาวแค่หนึ่งหน่วย ทำให้ bot แต่ละตัวเนี่ยมีค่าความเร็วที่เท่ากัน และสุดท้ายเนี่ยเราก็คูณไปด้วย speed เราก็จะได้สามารถปรับค่าจากตัวแปรตรงนี้ได้เลยนะครับ กลับมาที่ Unity ในบอทแต่ละตัวเนี่ยเราก็ต้อง assign ค่า target ตรงนี้ให้มันนะครับ ซึ่งก็คือ object ของ player นั่นเอง มาทดสอบกันเลย นี่ นี่บอทก็จะเคลื่อนที่หาตัวผู้เล่นตลอดเลย เป็นขบวนแห่ โอเค ต่อไปเราจะหน่วงเวลานิดนึงให้ตัวบอทของเราเนี่ย ตอนเริ่มเกมยังไม่ต้องวิ่ง รอให้ผู้เล่นเนี่ยตกลงมาได้เดินเล่นสักพักนึงก่อน แล้วถึงจะไล่ตามนะครับ แล้วก็มาที่อัปเดต ขอดักเพิ่มอีกนิดนึงว่า ถ้าเกิดเวลาตั้งที่นับตั้งแต่ตอนที่โหลดเกมขึ้นมาเนี่ย น้อยกว่า ห้า วิ ก็คือยังไม่ต้องทำอะไรให้ return กลับไปก่อน การ return เนี่ยหมายถึงการออกไปจากฟังก์ชันนั้นเลย อย่างตอนแรกอย่างเนี้ยเราทำพอเกมของเราอะมารันในฟังก์ชันอัปเดต แล้วเช็คเจอว่าเกมอะมันเพิ่งเปิดมายังไม่ถึง ห้า วิเลย เราก็สั่ง return ก็คือมันจะไม่ทำอะไรข้างล่างที่เหลือเลย จนกระทั่งไอเวลาตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยมันเกิน ห้า วิ คำสั่ง return ก็จะไม่ถูกเรียก แล้วมันก็จะทำงานส่วนล่างนี้ตามปกติ นี่ หนึ่ง ศูนย์ ยาต่อไปนะครับผมจะเพิ่ม เอ่อ อ๋อ ขอเพิ่มตรงนี้หน่อยดีกว่า สำหรับเกมนี้เนี่ยมันพอดีว่าบอทเนี่ยมันไม่มีหน้าตา เพราะฉะนั้นหันไปทางไหนก็เหมือนกัน แต่ว่าเผื่อว่าเกมของใครเนี่ยที่บอทเป็นโมเดลหรือว่ามีด้านหน้าด้านหลังเนี่ย ก็ถ้าเกิดอยากให้บอทของเราเนี่ยหันหน้าไปหาผู้เล่นนะครับ ก็สามารถใช้คำสั่งนี้ได้ transform dot look at แล้วก็ใส่ reference transform ของของ object ที่ต้องการให้วัตถุเนี่ยมองไปหา อย่างเกมนี้ก็จะเป็น target เป็นผู้เล่น พอสคริปต์เริ่มทำงานเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวบอททุกตัวเนี่ย จะหันหน้าไปหาตัวผู้เล่นตลอดเลย ดูจากเส้นเส้น collider นี้ครับ ก็ผมจะเพิ่ม logic ขึ้นมาอีกนิดนึงว่า ถ้าเกิด ระยะห่างระหว่างตัว bot กับตัวผู้เล่นเนี่ย มันระยะห่างเกิน ระยะห่างมากๆ เกิน สิบห้า เมตรเนี่ย ผมจะให้มันวิ่งเร็วขึ้น การเช็คระยะห่างนะครับ ให้ใช้คำสั่ง vector three dot distance แล้วก็ใส่ตำแหน่งของ สอง ที่ที่เราจะวัดระยะห่างไป จะเป็น target position กับ bot position อ้าว bot position มากกว่า สิบห้า เมตร ผมก็จะคูณ speed เข้าไปเป็น สิบห้า เท่าแล้วกัน แรงไปหรือเปล่าไม่รู้ ต้องลอง แล้วก็ถ้าเกิดระยะห่างไม่ไกลมาก ระยะห่างปกติ ผมก็จะให้ความเร็วเป็นปกติ ตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นเหมือนว่าถ้าเกิด ระยะห่างมันไกลมากๆเนี่ย ก็เหมือนกับให้บอทมันคิดว่า เฮ้ยไม่ได้แล้วนะ ระยะห่างมันไกลมากอย่างนี้ต้องแพ้แน่เลย ก็เลยก็ต้องก็เลยต้องวิ่งให้เร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดระยะห่างมันไม่ได้มากเนี่ย ก็แบบชิลๆวิ่งไปเรื่อยๆ ลองสังเกตทางซีนด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นว่าบอทตัวไหนเนี่ยที่อยู่ในระยะไกลไกลค่อนข้างมากเนี่ย มันก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ วิ่งจน กระทั่งสามารถตามผู้เล่นขึ้นมาได้ ก็จะทำให้เกมมันไม่ได้ง่ายเกินไป ก็ ต่อมาผมจะทำการเช็คการชนนะครับ ก็คืออย่างเมื่อกี้เนี่ย เวลาผู้เล่นเนี่ยมันเป็นอมตะ โดนชนก็ไม่ตาย โดน monster กินไม่ตาย ฉันจะเพิ่มเข้าไปว่า on collision enter collision on ก็ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ถูกเรียกทุกครั้งเมื่อมีการชนของวัตถุ นะครับ โดยที่เวลาชนกันแล้วเนี่ย มันจะส่งค่าข้อมูลเกี่ยวกับการชนเข้ามาในพารามิเตอร์ตัวนี้ ข้อมูลการชนก็อย่างเช่นว่า Object ที่ถูกที่วิ่งเข้ามาชนเราเนี่ย เป็น Object ตัวไหน ชนด้วยความเร็วเท่าไหร่ ชนที่ตำแหน่งไหนอะไรอย่างนี้ครับ สำหรับอันนี้เนี่ยเราก็จะเช็คว่า แท็กของ Game Object ที่เข้ามาชนเนี่ย ใช่บอทหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นบอทขึ้นมา ก็ให้ทำการทำลาย Game Object ของผู้เล่นเลย นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะสามารถเช็คแท็กตัวนั้นได้เนี่ย เราก็ต้อง assign ค่าแท็กเข้าไปใน object ที่เป็น bot ทั้งหมดก่อน เวลาจะเปลี่ยนแท็กหรือว่าเพิ่มแท็กใหม่เนี่ย ให้มาคลิกที่ inspector นะครับ ใต้ใต้ชื่อของ game object แล้วก็คลิกที่ add tag ถ้าเกิดว่าจะเพิ่มแท็กอันใหม่ ก็ตั้งชื่อให้มันว่า bot เสร็จแล้วกลับเข้าไปคลิกให้มันอีกที เลือกเป็น bot นี้ลองเล่นดู อืม พอผู้เล่นโดนชนผู้เล่นก็จะตายเลย แต่ว่าพอผู้เล่นตายแล้วเนี่ย มันจะมี มันจะ error null reference ขึ้นมา เพราะว่าตัว target ตัวเนี้ยมันโดนทำลายไปปุ๊บ แล้วในโค้ดของเรามีการลิงก์มาหาตัวนี้อยู่อะพอมันไม่เจอปุ๊บ มันก็จะ error เพราะฉะนั้นวิธีที่แก้ปัญหานี้ได้ก็คือว่าเราต้องดัก ดักคำสั่ง ว่าถ้าเกิดไอตัว target ตัวนี้เนี่ย มัน null ขึ้นมา มันไม่มีค่า มันถูกทำลายไปแล้ว ก็ให้ return ออกมาเลย คือไม่รันคำสั่งข้างใต้แล้วนะครับ อาการที่จะกระตุกหรือว่า error อะไรก็จะหายไป ไม่ยอมมา ไม่ค่อยเห็นเนาะ เดี๋ยวลองใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเนื้อหาก็จบลงเท่านี้นะครับ ก็ส่วนอย่างอื่นของเกี่ยวกับการเขียน เอ ไอ เนี่ยก็เดี๋ยวจะตามมาในคลิปถัดๆไปนะครับ ก็สำหรับไอตัวไฟล์โปรเจกต์อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแชร์ลงเพจลงในบล็อกให้นะครับ ก็สามารถลองไปศึกษาดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ฝากแชร์คลิปนะครับ ถ้าใครชอบ แล้วก็ฝากติดตามเพจบล็อก แล้วก็ Channel UnityBeginner ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ